สรุปบัตรเครดิตกรุงศรีใหม่ สิทธิพิเศษเพิ่มขึ้นขนาดไหน กดเซฟคลิปนี้ไว้ได้เลย การปรับโฉมใหม่ของบัตรเครดิตกรุงศรีในครั้งนี้กับ Life Worth Living ที่จะมาทำให้หัวใจเต้นรัวๆ สะท้อนคุณค่าในแบบคุณ พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆ การสะสม point ที่มากขึ้น การแลกไมล์ที่คุ้มขึ้น และส่วนลดร้านอาหารต่างๆ มากมาย ที่พิเศษไปกว่านั้น คือการออกแบบสัญลักษณ์หัวใจบนหน้าบัตร โดยศิลปินไทยที่มีผลงานระดับโลกอย่างเบนซิล่าที่รู้จักจากคาแรคเตอร์ลุคเลยทำให้บัตรเครดิตกรุงศรีโฉมใหม่เนี่ยสวยสะดุดตาสะท้อนคุณค่าอย่างใจต้องการ สิทธิพิเศษที่อัปเกรดมาให้อย่างฉ่ำๆโดยเริ่มที่บัตรเครดิตกรุงศรีซิกเนเจอร์หัวใจเต้นแรงไปกับทุกการท่องเที่ยว รับกรุงศรีพอยต์สะสม 5 เท่า ที่ห้างสรรพสินค้า หมวดสายการบิน และโรงแรมที่ร่วมรายการ รับส่วนลดสูงสุด 50%ณโรงแรมที่ร่วมรายการ รับส่วนลดสูงสุด 25%ณร้านอาหารที่ร่วมรายการ รับเครดิตเงินคืน 3%ณสถานีบริการน้ำมันบางจาก วงเงินคุ้มครองประกันภัยอุบัติเหตุการเดินทางทั้งในและต่างประเทศสูงสุด 20 ล้านบาท ส่วนบัตรเครดิตกรุงศรีแพลตินัมหัวใจเต้นแรงกับทุกการช็อป รับกรุงศรีพอยต์สะสม 2 เท่าที่ห้างสรรพสินค้าหรือซูเปอร์มาร์เก็ตที่ร่วมรายการ ใครเป็นสายช็อปของใช้ในบ้าน คุ้มสุดๆ รับส่วนลดสูงสุด 20%จากร้านอาหารที่ร่วมรายการ รับเครดิตเงินคืน 1%จากสถานีบริการน้ำมันบางจาก ความคุ้มครองประกันอุบัติเหตุการเดินทางทั้งในและต่างประเทศวงเงินสูงสุด 6 ล้าน พิเศษสำหรับสมาชิกสมัครบัตรใหม่ใบแรก รับกระเป๋า Caggioni Luggage 24 นิ้วหรือ 20 นิ้ว พร้อม tag Exclusively Designed by Benzilla เมื่อมียอดใช้จ่ายสะสมผ่านบัตรหลักครบตามกำหนดภายใน 30 วันหลังจากบัตรได้รับการอนุมัติ และที่สำคัญบัตรเครดิตกรุงศรีซิกเนเจอร์และบัตรเครดิตกรุงศรีแพลตินัมไม่มีค่าธรรมเนียมแรกเข้าด้วยนะ ส่วนใครที่มีบัตรอยู่แล้ว สิทธิพิเศษใหม่จะอัปเกรดให้โดยอัตโนมัติ สิทธิพิเศษขนาดนี้จะพลาดได้ยังไง สมัครเลยวันนี้กับบัตรเครดิตกรุงศรีแล้วออกไปใช้ชีวิตตามที่หัวใจคุณเรียกร้อง Life Worth Living.